หลักๆเนี่ยที่ผมตีก็จะเป็นตัว Clock กับตัวพังนะผมเพราะว่าพังเนี่ยมีให้ผงทองด้วยนะครับรวมกันเป็นหนึ่งกรัมของเราได้มา เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน Zeny นะครับผม เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเนื่องจากราคา Elu มันพุ่งสูงเหลือเกินนะครับผมเราก็เลยจะมาฟาร์ม Elu กันนะครับผมที่ Clock Tower นะฮะโดยจะฟาร์มตัว Clock นั่นแหละนะครับผมหรือว่าปู่นาฬิกาของเรานะฮะจำได้ว่ามัน drop Elu นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าฟาร์ม Elu นะครับครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้ Elu มากี่เม็ดนะครับผมโดยตัวที่เราฟาร์มก็คือเป็น Stalker นะครับผมสาย backstab นะฮะแล้วเดี๋ยวเคลือบไฟด้วยจะได้แรงๆนะครับอ่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับเดี๋ยวเริ่มด้วยการเคลือบไฟกันก่อนละกันสำหรับใครที่อยากได้ตัวเอาไว้เคลือบไฟสักตัวหนึ่งนะครับผมก็อย่าลืมไปทำ quest Warrior Return กันด้วยนะครับจะได้ตัวเลเวลเจ็ดสิบนะฮะเอาไปเลยนะครับครึ่งชั่วโมงของเราอันนี้จะเอาแบบไม่กดกรรมแล้วกันนะครับผมเพื่อการประหยัดตังค์นะครับผมจะได้ดูว่าเอ้ยจริงๆแล้วอะกรรมไม่กดมันจะออกมาแค่ไหนนะครับผม คือเราไม่ได้ steal ด้วยเราเน้นค่าแบบรัวๆนะครับโอ้โหคนแน่นๆนะครับ กดไปพร้อมนะครับนี่เป้าหมายของเรานะครับผมปุ๊บเรียกว่าเสียบแล้ววิ่งเลยนะครับ monster Clock นะครับผมเป็น monster ธาตุดินนะครับผมขนาดกลางนะฮะดังนั้นก็สามารถเคลือบไฟได้นะครับจะได้ประหยัดเวลานะฮะเผื่อใครยังตีไม่แรงนะครับผมจะได้ตีแบบเร็วๆได้นะฮะเรา back ไปทีละหมื่นนะครับโอเคซึ่งด้วยความที่ Clock Tower อ่ะมันเป็นที่ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับผมทางเดินมันค่อนข้างจะเดินยากนะครับดังนั้นก็แนะนำว่าวิ่งเอาเถอะครับผม ถ้าแบบเดินสักระยะหนึ่งแล้วไม่เจอ Clock นี่แนะนำว่าวิ่งเอาเลยนะครับผมเร็วกว่าเร็วกว่าเยอะด้วยนะครับเอาจริงๆมอนมันค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ามันค่อนข้างกระจายตัวดู map สิครับผมวน วกไปวนมาขนาดนี้นะฮะที่เราสามารถ backstab รัวๆแบบนี้ได้นะครับผมเพราะว่าเราใส่มังกร เอส พี นะครับถ้าเราฆ่ามอนด้วยการโจมตี one hit นะครับผมเราก็จะสามารถกระโดดได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผม นี่ฮะโดดไปเลยนะครับมีตี Clock Tower Manager ซะหน่อยนะครับผมเผื่อการ์ดมันจะร่วงนะครับการ์ดมันก็โอเคอยู่นะ Clock Tower Manager นะครับดูฮะ บางทีก็เจอเป็นแบบฝูงๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่น Stalker สาย Backstab อันนี้นะครับผมก็สามารถหาทำคลิปได้นะผมเรามีคลิปให้ดูกันแล้วนะครับผมว่าใส่ของอะไรยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงนะครับผมมาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้ Elu ทั้งหมดกี่เม็ดนะครับผมช่วงนี้ได้ข่าวว่าเม็ดละ เจ็ดสิบเค ด้วยนะครับผมขอสักสี่เม็ดก็โอเคแล้วเพราะว่าเสียได้ค่าวิ่งอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่เสียเลยนะฮะหลังจากครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา warp กลับไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะได้ Elu กี่เม็ดนะครับผมอันนี้เป็นแบบที่ยังไม่ได้กด Bubble Gum นะครับสำหรับครึ่งชั่วโมงของเรานะครับแบบไม่กด Bubble Gum นะครับผมเราจะได้เข็มนาฬิกามาถึงสองร้อยกว่าอันนะครับผมเกือบเกือบสามร้อยตีซะว่าสามร้อยก็ได้เพราะว่าไม่ได้เก็บหลายอันอยู่นะครับมีมะนาวนะครับผม อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเราได้ Elu ด้วยนะครับ Elu ที่เราได้นะครับผมสองเม็ดนะฮะได้ตอนช่วงท้ายๆด้วยลุ้นมาครึ่งชั่วโมงแล้วผมเอ๊ะมันจะ drop หรือไม่ drop นะนะฮะ ก็ได้มาสองเม็ดนะครับผมก็ตีซะว่าตอนนี้ขายกันประมาณเม็ดละ เจ็ดสิบ เค ใช่ไหมครับผมก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ เค นะครับแล้วก็ขยะอีก ประมาณ หนึ่งร้อย เค นะครับแต่ว่า โอ ซี เนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เค นะครับผมรวมๆแล้วนะครับผมในรอบนี้เราได้มา สองร้อยแปดสิบ เค นะครับผมแล้วก็บวกค่าตัว Key of Underground ไปอีกสามอันนะครับผมตีซะว่าอันละไม่กี่พันนะครับผมอันนี้เอาไว้ใช้เองแล้วกันไม่ขายนะฮะต้นทุนของเราเนี่ยมีวิงประมาณห้าร้อยอันนะครับผมก็ถือว่าต้นทุนไม่เยอะมากนะฮะค่อนข้างกำไรนะครับผมก็กำไรที่ประมาณ สองร้อย เค นะครับผมถามว่าเยอะไหมก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ สองร้อย เค เนี่ยโอเคแบบไม่กด Gum ผ่านไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวเรากด Bubble Gum กันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเรากด Bubble Gum แล้วนะครับผมเราจะได้ขยะเยอะแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเอานี้ไปโยนใส่คาฟ้าก่อนนะครับเดี๋ยวเราทำการเคลือบก่อนนะครับผมโอเคกด Bubble Gum กดจะเร่งนะครับผมทำการล่าได้นะฮะหลักๆเนี่ยที่ผมตีก็จะเป็นตัว Clock กับตัวพังนะผมเพราะว่าพังเนี่ยมีให้ผงทองด้วยนะครับดังนั้นนี่ก็ตีไปเผื่อลุ้นผงทองนะครับ damage ที่เราเคลือบไฟแล้วก็ตี Clock เนี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับผมหมื่นหนึ่งนะฮะก็ถือว่าค่อนข้าง damage เหลือกินเหลือใช้ทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เคลือบไฟเนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ซึ่งมันไม่ตายนะครับ มันไม่ได้ทีเดียวตายอ่ะดังนั้นก็ต้องเคลือบไฟตลอดเวลานั่นแหละนะครับ แล้วก็มอนค่อนข้างโอเคนะจากที่ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาที่เราตีกันไปแบบไม่กดกรรมอ่ะนะครับ มอนค่อนข้างเยอะแต่ว่าแนะนำว่าวิ่งนะครับวิ่งจะเร็วกว่าเพราะว่าหามอนเจอได้ง่ายกว่าผมถ้าเดินเองเนี่ยเอาจริงๆก็อย่างที่บอกไปว่าซอกมันเยอะนะครับผมไม่ค่อยคุ้มที่จะเดินเท่าไหร่แนะนำว่ากดวิ่งเถอะครับ แล้วบางทีก็เกิดสองตัวสองตัวเสร็จฆ่าปุ๊บไม่เห็นระยะจอก็คือวิ่งได้เลยนะฮะเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเรามาเจอกันใหม่นะครับผมขอไปฟาร์มกันแบบเข้มๆต่อก่อนนะฮะ มาแล้วครับผมเม็ดแรกของเรานะฮะมาครับหลังจากจบครึ่งชั่วโมงของ Bubble Gum ไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่ากด Bubble Gum แล้วเนี่ยมันจะต่างกับไม่กดแค่ไหนนะฮะในรอบที่เรากด Bubble Gum นะครับผมของที่ได้เนี่ยก็จะมี Elu ทั้งหมดแปดเม็ดนะครับผมโอ้โหแปดเม็ดเข้มๆไปเลยทีเดียวนะฮะแปด ห้าสิบหกนะครับผมมาแล้วครับผมเน้นๆ ห้าแสนหกหมื่น Zeny นะฮะยังไม่นับขยะอีกนะครับผมแล้วก็มีแจเงินอีกเจ็ดอันนะฮะแจทองช่างมันแล้วกันนะครับผม แล้วก็มีผงด้วยผงทองอีกสามสิบเอ็ดอันก็ตีซะว่าอันละประมาณพันหนึ่งแล้วกันนะครับผมเอาจริงๆแค่นี้มาถึงก็หกแสนแล้วนะครับยังไม่นับขยะนะฮะ มาดูขยะของเรากันก่อนดีกว่านะครับผมรอบนี้นะฮะ ก็ค่ามอนพอๆกับเดิมแหละขยะก็จะมีพวกคอกแคนอะไรพวกนี้นะครับผมอาศัยเข้าไปนะครับผมปึ๊บปึ๊บอ่าเหลืออันนี้ไว้นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นฮูดมั้งนะครับได้จากพังนะฮะขายไปขายนะครับขายขายให้หมด steel เก็บไว้ก็ได้นะครับผมได้มาอีกแสนหนึ่งนะครับผมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับผมคูณ โอ ซี หนึ่งจุดสองสี่นะครับผมก็รวมกันเป็นแสนสามนะฮะแล้วก็บวกกับเมื่อกี้ห้าแสนหกนะครับ แล้วก็บวกกับอีก สามหมื่น นะครับผมค่าผงทองนะฮะรวมกันเป็นหนึ่งกรัมของเราได้มา เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน Zeny นะครับผมต้นทุนของเราเนี่ยก็จะมีวิงประมาณห้าร้อยอันเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็มีปลายนิดหน่อยนะครับเพราะโดนตีบ้างเวลาแบบจังหวะหิวมอนนะครับเห็นมันเยอะๆต้องโดดใส่นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างกำไรแบบล้นหลามนะครับผมหนึ่งกรัม เจ็ดร้อยเค ไม่รู้ว่าเขาฟาร์มกันได้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับผมหนึ่งกรัมเนี่ยถามว่าของมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ Rogue สาย backstab นะครับผมของเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับหลักๆเอานี้ก่อนต้องใส่หัวนี่สิเออหลักๆก็คือ combo นะครับผมตัวหมวกกับแหวนนะครับทำให้เมื่อ Flying Kick แล้วมันจะ backstab อัตโนมัตินะครับผมใครอยากดูรีวิวละเอียดนะผมสามารถไปดูที่คลิปเก่าได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวปาก Deviling นะครับที่เพิ่ม เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์ drop rate ห้าเปอร์นะครับ ดาบเป็นซูรุกิสองเหมืองนะครับก็เอาให้ Clock มันทีเดียวตายนะฮะ ส่วนรองเท้าเนี่ยก็เป็นโซฮีนะครับผมเสื้อเป็น Earth Editor นะครับผมด้วยความที่ถ้าเรา backstab ทีเดียวตายเนี่ย เอช พี เราจะไม่ลดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะไม่เสีย เอช พี นะครับ เอช พี เนี่ยมีไว้แค่กด Preserve เฉยๆป้องกันการโดนทับซึ่งที่นี่มันมี monster ที่ทับได้นะครับนั่นก็คือ Deviluchi ซึ่งมันจะ Lightning หรือจูนั่นแหละนะครับผมน่าจะจูนะเพราะว่ากระเด็นนะครับผมก็แรงอยู่แรงอยู่นะฮะแล้วตัว Archer Skeleton เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามี skill Double Strafe ไหมนะครับถ้ามีก็จะซวยหน่อยโดนทับนะครับแต่ก็แนะนำว่าเอ่อ preserve ไว้เถอะนะครับโอเคนะครับผมก็เท่าที่ดูนะครับผมก็บอกได้เลยว่า Clock Tower ชั้นสองนะครับเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่ปิดมอนแบบเร็วๆได้นะฮะเพราะว่ายิ่งปิดมอนเร็วนะครับผมอีลูเนียมที่เราได้ก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยอีลูค่อนข้างราคาดีมากนะครับยังไงก็ฝากแวะเวียนกันมาเก็บเงินได้นะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ